สำหรับคันนี้นะครับเป็นรถ All New Triton สองพันสิบเก้า จี ที Premium ขับ สี่ นะครับก็เกิดอุบัติเหตุนะครับ หน้าจอแตก ก็แวะเข้ามานะครับ เปลี่ยนจอ Android High Spec ตัว Top ทู เค อีกหนึ่งตัวนะครับ แต่เป็นรุ่น RAM สิบสอง ตัวนี้เป็น ซี พี ยู ตัวใหม่ล่าสุด แปด core รหัส ยู เอส เจ็ดแปดเจ็ดศูนย์ นะครับ speed สองจุดเจ็ด กิก แล้วก็ RAM สิบสอง ROM สองร้อยห้าสิบหก หน้าจอแบบ ทู เค ชัดๆเลยนะครับ ก็รุ่นนี้ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่มีลูกค้าเข้ามาติดกันอยู่ประจำนะครับ ก็สนใจติดตั้งก็มาติดได้ เดี๋ยวเรามารับชมกันต่อไปนะครับว่าหลังจากติดตั้งงานเสร็จแล้วเนี่ย จอจะเร็วแรงชัดแค่ไหนนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับเด้ครับจากเพจร้าน Aek Racing Accessories ครับ วันนี้พบกับ All New Triton สองพันสิบเก้า จี ที Premium นะครับขับ สี่ ก็จอแตกนะครับ เกิดอุบัติเหตุก็เข้ามาเปลี่ยนเป็นจอตัว Top ทู เค RAM สิบสอง ROM สองร้อยห้าสิบหก ซี พี ยู รุ่นใหม่ Unisoc เจ็ดแปดเจ็ดศูนย์ นะครับ speed สองจุดเจ็ด กิกะเฮิรตซ์ ตัวนี้เร็วไวแรงนะครับ ก็เป็นรุ่นท็อปเลย ติดตั้งในตรงรุ่นนะครับ หน้ากากใช้เป็นกรอบเสริม แล้วก็เป็นชุดปลั๊ก แคนบัสตรงรุ่นนะครับ ระบบกล้องถอยหลังกล้องรอบคัน control พวงมาลัยใช้งานได้ตามเดิมเลย แล้วก็เสริมด้วยกล้องบันทึกเหตุการณ์นะครับ เซนต์ไมล์ เอ สี่ร้อย ติดตั้งทั้งกล้องหน้า แล้วก็กล้องด้านหลังนะครับ ในตำแหน่งตรงกลางกระจกด้านหลังรถ แล้วก็ใช้เป็นตัว field tab เก็บงานซ่อนสายทั้งหมดนะครับ สายจะไม่มีเกะกะระยงระยางใดๆทั้งสิ้นเลยอ่ะเรามาดูการใช้งานตัวจอ Android ครับ ตัวจอสตาร์ทรถปุ๊บ ก็จอก็ติดพร้อมใช้งานนะครับ แบบนี้ จอเร็วจอไวนะครับ ใส่ซิมได้ เชื่อมต่อ Hotspot ก็ได้นะครับ เข้าเกียร์ถอย รุ่นนี้จะเป็นรุ่นที่เป็นระบบกล้องรอบคันต้องใช้ชุด แคนบัส นะครับ ก็ยังใช้งานได้ตามเดิมปกติ กดกล้องรอบคันที่หน้าจอทำงานนะครับ จอเร็วจอไวมากนะครับ ตัวนี้สเปคดีสเปคแรง Google Map เปิดปุ๊บอ่ะผมเคลียร์ให้ดูก่อน เคลียร์แอปทิ้งทั้งหมดเลย กด Google Map ปุ๊บ นี่ครับ ไปแฟชั่นไอแลนด์ สั่งงานด้วยคำสั่งเสียงนะครับ ค้นหาปุ๊บนำทางปั๊บเลยนะครับ
มุ่งไปทางทิศตะวันตกไปตามซอยหมู่บ้านสิงห์พัฒนาธานีเข้าสู่ถนนเลียบคลองทวีวัฒนา
เร็วมาก กดย่อแอปกด แบ่งหน้าจอ กดเปิด YouTube โอเค เอาใหม่ กด กด YouTube ครับ นี่ก็แบ่งสองจอได้เลยจอเร็วไวไวจริงๆนะครับ ได้สิบสอง ถามว่าต่างกับแรมแปดไหมมันก็ต่างนะครับ ราคาก็ต่าง เร็วไวนะครับแรง เสียงดีนะครับเป็นระบบ ดี เอส พี ดี ที เอส นะครับ ตอนนี้เราปรับจูนให้แล้วลำโพงยังเป็นลำโพงเดิมอยู่เลยแต่ให้ mid bass ที่ดีมาก กำลังขับตัวจอดีนะครับ
รู้ด
เนี่ยี
ว่า
โหลำโพงเดิม มาดูฟังก์ชันของการ Equalizer กันครับ ตัวนี้เป็น Equal สามสิบเอ็ด band นะครับ
สาย
อ่า Surround ก็พวก Time Alignment
ไม่เคย
มี Bass Enhance นะครับเราสามารถเสริมกำลังในเรื่องของ Mid Bass ได้นะครับ
ไม่มีสัญญาณจีพีเอส
นี่ก็ตัวฟิลเตอร์
เธอที่
ตัดความถี่ได้ตั้ง slope ได้นะครับ ให้กับลำโพงแต่ละตัว เดี๋ยวไปเลย
เธอขึ้น
แต่ตัวนี้จะไม่สามารถแยกเพิ่มเลเวลเสียงในแต่ละ channel ได้นะครับ ไม่เหมือนตัว แรมแปด Snapdragon ตัว Top ทู เค นะครับ อ่ะ กลับไป
เมื่อปีที่แล้ว
YouTube
ที่ทำไว้ด้วยกัน
ค้นหานะครับ
สวยที่
ร้องข้ามกำแพง นี่ครับมาเลย อยากดูอะไรก็กดเรียกดูได้ครับ ต้องใช้งานได้เข้าเกียร์ถอยปุ๊บทำงานตามปกติทุกอย่างเลยนะครับ ดู ทีวีออนไลน์ เข้า Voice Play เลือกโหมดต้องการเลยครับทีวีดิจิตอลเลือกช่องที่ต้องการรับชมโมโนยี่สิบเก้า ไฟฟิเลียโอ้โหโตเกียวดิฟ มาแล้วนะครับ นี่ดูกันได้เลยเข้าเกียร์ถอยเข้ากล้องรอบพันทำงานยังเล่นต่อเนื่องนะครับเสียงเบาลงให้ จอชัดๆแบบนี้นะในระบบ ทู เค สองพันคูณ หนึ่งพันสองร้อย นะครับ ก็ประมาณนี้ครับ ก็สนใจติดตั้งนะครับจอ Android High Spec RAM แปด RAM สี่ RAM แปด RAM สิบสอง ที่เป็น หนึ่ง เค ทู เค นะครับ RAM สี่ จะมี หนึ่ง เค นะครับ RAM แปด ก็ยังมี หนึ่ง เค แต่ RAM สิบสอง จะเป็น ทู เค อย่างเดียวแล้วนะครับ RAM สี่ หกสิบสี่ RAM แปด หนึ่งร้อยยี่สิบแปด RAM แปด RAM สิบสอง สองร้อยห้าสิบหก นะครับ ต่อในเอกได้ครับ เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด เจ็ด หก สอง แปด หก ไปดูแฟนเพจยูทูบ Channel Aek Racing Accessories ครับ ขอบคุณป๋าวรวัฒน์มากครับ เอารถมาติดตั้งนะครับ โอเค ขอบคุณครับ สวัสดีครับ